สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ เกี่ยวกับความเป็นมาของอาณาจักรตามพรลิง
อาณาจักรตามพรลิงเป็นแคว้นที่เก่าที่สุดแคว้นหนึ่งบนแหลมมลายู ก่อตั้งและมีความเจริญติดต่อกันมาหลายสมัย ตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 7 ถึง 18 ในพุทธศตวรรษที่ 18 เมืองตามพรลิงได้เปลี่ยนชื่อเป็นนครศรีธรรมราช เล่ากันว่าเมื่อแผ่นดินงอกและมีภูเขาล้อมรอบ จึงเหมาะแก่การตั้งเมือง มีกษัตริย์พระนามว่าศรีธรรมโศกราช พระนามเดิมคือจันทรภานุปกครองอยู่ค่ะ การปกครองมีการสถาปนาตีรถะซึ่งสัมพันธ์กับแหล่งน้ำและภูมิประเทศอันศักดิ์สิทธิ์ จากความสัมพันธ์ด้านตำแหน่งของตีรถะจะพบว่าเกาะกันเป็นกลุ่มหรือมัณฑละ ตีรถะหลาย ๆ แห่งมารวมกันเป็นมัณฑละขนาดใหญ่ ๆ โดยมีตีรถะที่ใหญ่หรือสำคัญที่สุดเป็นศูนย์กลาง ความมั่นคงทางการเมืองและเศรษฐกิจ ด้านเศรษฐกิจในตีรถะและมัณฑละ ทุกกลุ่มเป็นศูนย์กลางที่ประชากรเข้ามารวมตัวกัน ที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานและทำมาหากินอย่างหนาแน่น ด้านการเมือง ด้วยเหตุที่ผู้นำตามพรลิงเป็นพระศิวะ จึงเป็นผู้นำทางศาสนาของรัฐทุกระดับ ระบบการปกครองหัวเมือง เมืองรองหรือเมืองลูกหลวง 1. เมืองไชยา ไชยาขึ้นกับอาณาจักรตามพรลิงในฐานะที่เป็นเมืองอุปราช 2. เมืองสทิงพระ เดิมเป็นเมืองพัทลุงโบราณ เมืองขึ้นได้แก่บรรดาหัวเมืองมลายู เมืองบริวารได้แก่บรรดาเมือง12นักษัตรค่ะ
เมือง12นักษัตรได้แก่ เมืองปังหาปีเถาะกระต่าย เมืองไทรบุรีปีมะโรงงูใหญ่ เมืองพัทลุงปีมะเสงงูเล็ก เมืองตรังปีมะเมีย ม้า เมืองชุมพรปีมะแมแพะ เมืองไชยาปีวอกลิง เมืองท่าทองปีละกาไก่ เมืองตะกั่วป่าถลางปีจอ สุนัข เมืองกระบุรี ปีกุนหมู เมืองสายบุรี ปีชวด หนู เมืองปัตตานี ปีฉลู วัว เมืองกะลันต้น ปีขาล เสือ การตั้งถิ่นฐาน อาณาจักรตามพรลิง สภาพภูมิศาสตร์เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาอารยธรรมและการตั้งถิ่นฐาน เพราะมีที่ราบชายฝั่งทะเลกว้างใหญ่ไพศาล เหมาะแก่การกสิกรรม มีอ่าวและแม่น้ำหลายสายที่เหมาะแก่การเจาะเรือและคมนาคม มีแหล่งน้ำสำหรับการบริโภคและตั้งอยู่ในทำเลที่เป็นชายฝั่งทะเล เหมาะแก่การเป็นสถานีการค้าและแวะพักสินค้ามาแต่โบราณ ทำให้ชุมชนโบราณแห่งนี้มีพัฒนาการสูงมาตั้งแต่อดีต เป็นศูนย์กลางหรือจุดนัดพบระหว่างอารยธรรมและการค้าของพ่อค้าในทะเลจีนใต้แห่งมหาสมุทรแปซิฟิก กับพ่อค้าในทะเลอันดามันแห่งมหาสมุทรอินเดีย
ลักษณะความเป็นอยู่ของผู้คนในอาณาจักรตามพรลิง ลักษณะความเป็นอยู่ในสังคมและอาชีพของชาวตามพรลิง มีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆ จากจดหมายเหตุจีนกล่าวว่าผู้คนขี่ควายเป็นพาหนะ โดยไม่สวมใส่รองเท้า ไว้ผมมุนมวยไว้ข้างหลัง ทั้งหญิงและชายสวมเสื้อขาวนุ่งโสร่งทำด้วยผ้าฝ้าย สินสมรสเป็นผ้าปักดิ้นทองคำหรือดีบุก ขุนนางอยู่ในบ้านไม้ ประชาชนอยู่ในกระท่อมมุงด้วยหลังคาใบจาก รัดด้วย หวาย ต้มน้ำทะเลทำเกลือ ผลผลิตท้องถิ่นทำขี้ผึ้ง ไม้กฤษณา ไม้มะเกลือ กำมะถัน และงาช้าง และนอละมาด พวกพ่อค้าต่างชาตินำกลดพระร่ม ไหมเหอฉี สุรา ข้าว เกลือ น้ำตาล เครื่องเคลือบอ่างดินเผาจากเงินทองเข้ามาขาย
วัฒนธรรมตามพรลิง อาณาจักรตามพรลิงได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากอินเดีย ทั้งในด้านอักษร ภาษา ความเชื่อศาสนา ประเพณี กฎหมาย และระบบการปกครอง ศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยเฉพาะลัทธิไศวนิกาย นับถือพระศิวะหรือพระอิศวรเป็นเทพเจ้าสูงสุด ดังได้พบร่องรอยเทพศาสนา แท่งศิวลึงค์และแท่งฐานรองรับเป็นจำนวนมาก กำหนดอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 ถึงประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ลัทธินี้ได้รับการนับถือในอาณาจักรตามพรลิงในระยะแรกๆ ยังมีลัทธิ ไวษณพที่บูชาพระนารายณ์เทพเป็นเทพเจ้าสูงสุด พระพุทธศาสนานับถือทางนิกายหินยานและเถรวาท นิกายมหายานและเปลี่ยนเป็นนิกายเถรวาทแบบลังกา นับถือตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 เป็นศูนย์กลางเผยแพร่ศาสนา ความสัมพันธ์กับอาณาจักรอื่น อาณาจักรฟูนัน อาณาจักรตามพอลิงเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรฟูนัน ต่อมาในปี พ.ศ. 1318 อาณาจักรตามพอลิงได้กลายเป็น ศูนย์กลางของอาณาจักรศรีวิชัย และพ.ศ. 1568 ได้ถูกอาณาจักรโจฬะ และพ.ศ. 1568 ได้ถูกอาณาจักรโจฬะ ยกกองทัพเรือเข้ายึดครอง อาณาจักรเขมร อาณาจักรตามพอลิง ได้ส่งไพร่พลไปช่วยพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง สร้างเมืองนครธม พ.ศ. 1813 อาณาจักรตามพอลิงได้ตกอยู่ใต้อิทธิพลของอาณาจักรลังกาสุกะ และพ.ศ. 1893 เมืองนครศรีธรรมราชได้ผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา
แหล่งโบราณคดีของอาณาจักรตามพอลิง พบเขาจอมทองในถ้ำค้นพบศิวลึงค์ทองคำสี่องค์ ทำด้วยหินครอบลงไปและมีตลับเงินห่อหุ้มไว้อีกที คือมีศิวลึงค์ขนาดเล็กทำด้วยทองคำตันทั้งหมดอยู่ภายในถ้ำ ตัวถ้ำสูงขึ้นมาจากพื้นที่ราบโดยรอบ ปัจจุบันเป็นสวนปาล์ม แต่จากการตรวจสอบพบว่าเมื่อก่อนเป็นนาข้าวที่ยาวจนจรดไปต่อกับปากน้ำสิชลและเทือกเขาพลายดำ ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเขาพลายดำมีศาสนสถานคือถ้ำจอมทอง เป็นศาสนสถานในสมัยต้นอยุธยา เป็นบริเวณที่มีลำน้ำที่เชื่อมกับลำน้ำสิชลด้วย และค้นพบแหล่งโบราณคดีที่สำคัญบริเวณวัดจอมทอง ที่ตั้งใกล้กับลำน้ำมีร่องรอยของการอยู่อาศัยหลายยุคสมัย และที่น่าสนใจคือพบชิ้นส่วนของมโหระทึกเป็นหน้ากลองมโหระทึกหนึ่งชิ้น ศาสนสถานฮินดูที่เป็นหินแกรนิตและเทวรูปพระวิษณุในรูปของท่าเรือลงมาทางใต้ต่ำลงมาจากตัวเมือง พระวิษณุปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์นครศรีธรรมราช ซึ่งโบราณวัตถุส่วนใหญ่พบบริเวณเขาจอมทองและด้วยความอุดมสมบูรณ์ในด้านต่างๆทำให้รู้ว่าบริเวณนี้เป็นแหล่งอาศัยหลักๆ ของรัฐตามพอลิง การสิ้นสุดอาณาจักรตามพอลิง พระเจ้าจันทรภานุทรงส่งกองทัพเรือไปรุกรานเกาะกาครั้งที่สองและต้องปราชัยยับเยิน ซึ่งเป็นเหตุทำให้อาณาจักรอ่อนแอ เมืองนครศรีธรรมราชเป็นไมตรีกับพวกไทยแห่งอาณาจักรสุโขทัยที่กำลังมีอำนาจมากขึ้นทุกที เกิดความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้นในหลายด้าน เมื่ออาณาจักรสุโขทัยเรืองอำนาจแผ่ลงมาปกครองตลอดแหลมมลายู เมืองนครศรีธรรมราชได้ยอมรับในอำนาจการปกครองด้วยในที่สุดก็ได้รวมตัวเข้าเป็นอาณาจักรเดียวกันอย่างมั่นคง
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ